ก็คือย้ายลงมาข้างล่างเด้อค่ะ นี่จะเป็นบ่อไข่ บ่อที่เฮาสิขายออกนะคะ นี่ บ่อนี่เหลืออยู่หน่อยๆ นะคะ ใกล้สิหมดแล้ว มีไข่ด้วยนะคะ บ่อนี้ นี่คือการย้ายตั๊กแตนนะ เฮาสิย้ายลงมาใส่บ่อข้างล่างนะคะ สอดเข้าไปเลยเด้อค่ะ นี่ เราก็จะเทออก นี่นะคะ คือการย้ายตั๊กแตนนะคะ เฮาจะเท บ่ต้องเฮ็ดเพิ่นแฮงเด้อค่ะ เฮ็ดเพิ่นเบาๆ นะคะ ย้ายเพิ่นลงมาข้างล่าง จากบ่ออนุบาลมาไว้บ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าบ่อนี้เฮาขายหมดแล้ว เฮาก็สิ แบบเฮาจะมีตลอดนะคะ บ่มีขาดเว้นระยะนะคะ นี่คือการย้ายนะคะ ย้ายมาไว้ข้างล่าง